สวัสดีครับเพื่อนๆนี่นะครับวันนี้ พาเพื่อนๆมาดูเกลือครับผม ไหนนะเขามัดยังไงกันนะ เกลือนี่เป็นเกลือสินเธาว์นะครับ ไม่ได้ใส่ไอโอดีนผสมแล้วนะครับเพราะว่าเราจะมาใส่มะพร้าวครับเพื่อนๆมะพร้าวนะครับเจริญเติบโตดีนะครับในที่ที่มีเกลือ เกลือมีฤทธิ์เป็นเบสเนาะหรือน้ำทะเลนะครับ มะพร้าวก็ต้องการ ความเป็นเบสหน่อยๆนะครับ วันนี้เราก็เลยจะมาใส่เกลือกันครับเพื่อนๆอันดับแรกเราก็มาแกะก่อน ตรงไหนเอ่ย เจอแล้วครับ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ บอกเก็บห่างจากความชื้นนะครับเกลือ ดูสิฮะมือผมชื้นนะ อ่านี่นะครับเพื่อนๆ ก็เทเลย เราจะเอาเกลือไปใส่มะพร้าวกันครับเพื่อนๆปีละครั้งสองครั้งไปครับ ตามโอกาสตามบริบทไปครับที่จะใส่ก็คือใกล้ๆสู่หน้าฝนนะครับโรยเอาไว้เนาะ นี่ครับเพื่อนๆเราก็ปลูกมะพร้าวไว้จำนวนหนึ่งนะครับ ผมก็จะเอาเกลือมา เป็นปุ๋ยช่วยเขาครับผม นี่ครับ โรยไปครับ โรยเกลือนิดๆหน่อยๆไปครับผม เกลือนี่นะครับช่วยปรับสภาพของดินนะครับบริเวณต้นมะพร้าวนี่นะครับให้มี ความเค็มมากขึ้น เราจะเคยเห็น ต้นมะพร้าวหรือเราวาดต้นมะพร้าวนี่นะครับเพื่อนๆในทะเลใช่ไหมครับเพราะทะเลมีความเค็มเหมาะกับการเจริญเติบโตของมะพร้าวเนาะ แล้วพอใส่เกลือไปเนี่ยนะครับ เขาบอกจะโตเร็วแล้วน้ำเขาจะมีความหวานด้วยนะครับ นี่ครับ ใส่ต้นละกำไปเลยครับ ปลูกมะพร้าวเยอะครับผมตลอดแนวเลย